สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล เลิศเลิศเลิศ
BaanEng ทีมค่ะ วันนี้พวกเรามาพบกับ วันนี้เราจะทำอะไรกันนะคะพี่จาเม่
จาเม่จาเม่จามารีค่ะ
React อะไรคะ
React Trailer คุณแม่
อา
Trailer
เออแต่ว่า
Trailer นี่คือรถเร็วไหมคะ
อุ๊ย ใช่เหรอแม่ Trailer คือ trailer หนังหรือเปล่า
ใช่ใช่มันคือ trailer หนังค่ะ วันนี้เรามาเรื่องอะไร
แต่ว่าเรา แต่ว่าพี่จาเม่วันนี้เราจะไม่ได้มา react กันเล่นๆนะ
ทำไมอ่ะ เราทำอะไรคะ
เราต้องให้ความรู้ภาษาอังกฤษแก่น้องๆ BaanEng ด้วยสิคะ
อ๋อ ขอแต่งหน้าแป๊บได้ไหมคะ พอดีว่าหน้าสดเปลือยเวอร์
อุ๊ยได้ พี่จาเม่ พี่จาเม่สวยอยู่แล้วไม่เป็นไรวันนี้นะคะเนียบเลิกคิ้วเป็นนักเขียนในBaanEng กับพี่จาเม่คุณครูแห่งBaanEng คนแรกและคนเดียว <chuckles> จะมา react วิดีโอ trailer หนัง Marvel Studio เรื่องอะไรคะพี่จาเม่
เรื่องอะไรอะคะ ที่กำลังเข้าโรงวันเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา
<chuckles> เรื่องอะไรนะคะพี่จาเม่ <chuckles>
เรื่อง The Guardian of the Galaxy ค่ะ
อาโอเคอุ๊ยหนังตลกแน่นอนเรื่องนี้ต้องเป็นหนังตลกใช่ไหม
สารภาพได้ไหม
ว่า
ดูมาแล้ว
<chuckles> สนุกไหมพี่จาเม่
<laughs>
<chuckles>
ฉันให้10เต็ม10ปกติอะหลังๆอะฉันรู้สึกว่าหนัง Marvel เริ่มแบบไม่ค่อยอินแล้วอะรู้สึกว่ามันแบบ น่าเบื่อแต่ว่ารอบเนี้ยไปดูอะไม่ได้คาดหวังแต่รู้สึกว่าเกินหวัง อืม
อืม
แต่ว่าพี่เนี้ยยังไม่ได้ดูใช่ไหม
ยังเลยค่ะคือเก็บตัวไว้ไม่ดู trailer ยังไม่ดูหนังเพราะว่าจะมา react กับพี่จาเม่วันนี้นี่แหละค่ะ
ก็ยังว่าทำไมบอกว่าเออให้ดูอันนี้ก็ไม่ดูไม่ยอมอ่านข้อความด้วยนะนางไม่อ่านข้อความด้วยนะฉันส่ง <chuckles> ลองทำแบบเล่นๆอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่ามันอันนี้มันเป็นครั้งแรกของพวกเราด้วยเนาะที่แบบเราลองใช้แบบ StreamYard ต้องขอบคุณ StreamYard นะคะเผื่อ StreamYard เข้า
ขอบคุณมาก <chuckles>
<laughs> ขอบคุณค่ะ
สปอนเข้า <chuckles> ตายแล้วคลิปแรกนะคะหวังสปอน
เออเผื่อ คืออย่างนี้ ด้วยความที่ จาเม่ไปดูมาแล้วจาเม่จะตื่นเต้นน้อยมากเพราะว่าก่อนหน้าที่หนังจะเข้าอ่ะจาเม่ก็เห็น trailer เรื่องเนี้ยกับการดูหนังเรื่องอื่นมา ทุกครั้ง พี่เนียบนึกออกไหม เพราะฉะนั้นเราจะตื่นเต้นน้อยลงแต่ว่าตอนนี้เราจะมาดู
นึกออก
react ของ เจเลิกคิวกันว่าเจเลิกคิวอ่ะจะเลิกคิวจริงหรือเปล่า
<chuckles> เลิกคิ้วแบบสงสัยแล้วว่าเออพูดอะไรภาษาอังกฤษอันนี้คืออะไรแต่แน่นอนว่า trailer นี้เนี่ยจะ พี่จาเม่เปิดซับให้เลิกคิ้วได้ไหมหรือพี่จาเม่จะเอาแบบภาษาอังกฤษล้วนๆเลยเนี่ย
ไม่ ฉันจะฟังเพราะว่าเรามาอยู่ในวงแวดวงของคนสวยเราจะมาแบบเราคุยกับฝรั่งสมมุติเราคุยกับฝรั่งเราไม่สามารถที่จะให้ฝรั่งมีซับอิงข้างล่าง no
อุ๊ยตาย
เราจะฝึกฟัง เลิศ
แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าพี่เลิกคิ้วเนี่ยเป็นมนุษย์ธรรมดาค่ะที่ภาษาอังกฤษเนี่ยอยู่ในระดับ beginner เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องให้พี่จาเม่ช่วยแนะนำนิดหนึ่งว่าคำที่เขาพูดใน trailer นี้เนี่ยมันสื่อความหมายว่ายังไง
ได้ถ้าฟังออก
ต้อง รบกวนพี่จาเม่ด้วยนะคะไป
ถ้าฟังออก
เริ่มกันเลยไหม <chuckles>
แรงมาก เอาเลยไหมแม่
เอาเลยแม่จัดไปค่ะ
อ่ะมา Marvel Studios
We were gone for quite a while.
ประโยคแรกแม่ได้ยินว่าอะไร
We were gone for quite a while ใช่ไหมใช่ไหมพี่จาเม่
เลิ ศ We were gone for quite a while ก็คือเหมือนแบบเราถูก
คือยังไง
เราได้แบบถูกทำให้ออกไปอะค่ะเหมือน go went gone อะ
อ๋อ
เราได้ถูกทำให้ออกมาอาจจะออกมาจากโลกมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าในเรื่องเนี้ยจริงๆมันเคยมีมนุษย์ด้วยใช่ไหมที่ถูกแบบออกมานอกโลกเข้าไปในอยู่ในกาแล็กซี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยพูดเหมือนประมาณว่าเราถูกทำให้ออกมา for quite a while ก็คือแบบสักระยะเวลาหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคเพราะว่าเดี๋ยวนะคะ
อุ๊ยพี่เนี่ย นี่ ขา
อีภาคที่แล้วอะภาคที่แล้วอะคือ ไทม์ไลน์ที่มันต่อกับไอ้ Guardians of the Galaxy อะ คือมันเป็นตอนที่สู้กับ Thanos ใช่ไหมแล้วนางก็หายไปอย่างเงี้ยเหรอ คือ <chuckles>
เอาไหมเอาความจริงเปล่า ดูไม่จบเพราะว่ารู้สึกว่าน่าเบื่อแรงเปล่า
อุ๊ย อุ๊ย
ภาค1 ภาค2ดูไม่จบเพราะว่ารู้สึกว่าน่าเบื่อแต่ภาคเนี้ยไปดูแบบเริ่มต้นใหม่เลย
<chuckles>
เออแต่เหมือนกับมัน
อา
ถ้าจากในเรื่องที่ดูอะนะคะถ้าเข้าใจก็คือเหมือนกับเออน่าจะเป็นประมาณนั้นแหละเหมือนพอ Thanos มาแล้วก็สลายหายไปหมดแล้วก็กลับมาฟอร์มทีมกันใหม่อะไรประมาณเนี้ยเหมือนไปฟอร์มกาแล็ก
คือพอหลังจาก พวกนางสู้ฆ่า Thanos เสร็จแล้วพวกนางก็กลับมารวมทีมกันใหม่อย่างงี้เหรออันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ๆแล้วก็จะมีบางคนแยกออกไปทีมใหม่อะไรประมาณเนี้ยค่ะคิดว่านะแต่ว่า
อ๋อ โอเค
สารภาพไม่ได้ดู ตอนภาค1ภาค2คือน่าเบื่อมากดูแล้วไม่ joy จริงๆแต่ภาคเนี้ยดูแล้ว joy จริงบอกเลย
อ๋อโอเคค่ะไปต่ออะนางกลับมาแล้วอะ
ค่ะ
But no matter what happens next,
แม่ได้ยินว่าอะไร
For no matter what happened next
แม่เขาไม่เรียกว่าแม่ beginner แล้วนะถ้าแม่ฟังออกทุกประโยคแบบเนี้ย นี่สารภาพนะว่านางอะเพิ่งดูครั้งแรกจริงๆเออนี่ฟังออกเกือบทุกคำ
อุ๊ย เพิ่งดูครั้งแรกเพิ่งดูครั้งแรกแต่
but no matter what happens
อา คาดคำว่าบัตรไปนะคะ
next but
อาแต่ว่า
but แม่ฟัง but ไม่ออกแต่ว่ามัน
มัน
but แบบบึบๆงี้ไง but no matter what
โอเคก็นางเขาจะสื่อว่าประมาณว่าอะไรนะคะพี่จาเม่
happen
แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามอย่างเงี้ย
แต่ไม่ว่า ใช่แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามที่มันจะเกิดขึ้นต่อมา
โอเค
ก็คือมันน่าจะมี story ว่าทำให้เกิดอะไรสักอย่างหนึ่งต้องต่อสู้ถูกไหม
อืม เริ่มมีเค้าแล้วอะเริ่มแล้วเริ่มมาแล้วในต้องมีเรื่องอะ
ฉันยังไม่ spoil นะเพราะว่าเดี๋ยวหล่อนน่าจะต้องไปดูถูกไหมแต่ฉันน่ะดูแล้ว
ใช่ <chuckles>
ฉันก็เลยยังไม่ spoil มาก
โอเค
อ่ะไปต่อนะคะ
อะ
The galaxy still needs its guardians.
The galaxy still need the guardians นะ <chuckles>
จริงๆแต่ถ้าเกิดจริงๆก็ได้แหละเราถือว่าเราเข้าใจเราฟังออก The Galaxy still needs แต่ฉันได้ยินเสียง
อะ
S ตรง เธอบอกว่าเป็น The Guardian ใช่ไหมแต่ฉันได้ยินเป็น
อา
its Guardian its
It's guardian เหรอ
แสดงความเป็นเจ้าของอะค่ะ its ฉันได้ยินคำว่า its guardian
มันต่างกันยังไงคะ It the It กับ the
The Guardian ก็คือเป็นการจำเพาะเจาะจงไปเลยเวลาเราใช้ the อะมันจะจำเพาะเจาะจงไปว่า Guardian คนไหน
อุ๊ย อืม
แต่ถ้าเกิดสมมุติเราแสดงความเป็นเจ้าของอะค่ะว่า its ตัวเนี้ยแทนแสดงความเจ้าของคือ Guardian ของ Galaxy ไง มันใช้แทนคำว่า
อืม
Galaxy apostrophe s แล้วก็ Guardians เพราะฉะนั้นเราแทน Galaxy 1 Galaxy ว่า its เป็น
โอเค
adjective pronoun นี่
อ๋อ
เล
เยี่ยมๆๆค่ะ
ย
โอเค
แอบได้ยินเสียง s ไงก็เลยคิดว่าไม่น่าใช้คำว่า the หรือว่าฉันฟังผิดก็ไม่รู้นะแต่คิดว่าน่าจะใช่
โอเค เออคิดว่าน่าจะเป็นแบบพี่จาเม่แหละเพราะว่า <chuckles> เนี้ย <chuckles> เพิ่งดูรอบแรกค่ะเลิกคิวเพิ่งดูรอบ
แต่ว่าจริงๆนะอย่างเงี้ยคือความหมายของที่ แม่ได้ยินกับสิ่งที่ฉันอธิบายอะคือเหมือนกันเลยนะ นึกออกไหมเราเข้าใจใน
อืม
คือต่อให้เราผิดคำบางคำแต่เราเข้าใจ story ความหมายของมันได้ก็ถือว่าโอเคถูกไหมคะเออ
อุ๊ยพี่จาเม่ approve แล้วนะคะน้องๆถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่ากลัวว่าพูดภาษาอังกฤษผิดๆถูกๆเงี้ยไม่เป็นไร พูดไปเลยเนาะเออ
พูดไปเลย พูดไปเลยมั่น
เออ <chuckles> มั่นน่ะอะเลิกคิ้วก็เริ่มมั่นขึ้นแล้วค่ะไปไปต่อเลยค่ะ
ๆอืม ไปมั่นต่อ
Hello, we come in peace.
เดี๋ยวคือฉากเนี้ยขอวิจารณ์หน่อยได้ไหมคือมันอารมณ์เหมือนกับว่าแบบอเมริกันหรือเออหรือว่าแบบเวลาแบบพวกที่ไป
ได้
colonization น่ะ <chuckles>
เออๆ
Hello we come in peace
เหมือนแบบจะไปแบบจะไปยึดอำนาจเนาะ
<chuckles> ใช่แต่ฉากต่อไปฉันคาดหวังแล้วนะควักปืนขึ้นมาแล้วนะ
อา
<chuckles>
นึกถึงฮัลโหลสิ่งที่ฉันนึกได้อย่างเดียวคือ Hello Hello you the universe Hello the universe แม่
<chuckles>
ทันเปล่า แม่ทันเปล่า
ไม่ไม่รู้มันคืออะไร
แม่โอ๊ยแม่ไม่ตามแม่ไม่ตามมุกกะเทยเลยคือ
พี่จาเม่
คุณแอนไงพูดทักทายชาว Miss Universe Hello the Universe The Universe นี่เลย
อ้อ <chuckles> ใช่มันต้องแบบมี inner เบอร์นั้นเลยนะเออ
เอออ่ะต่อต่อต่อ
ไป
Come in peace, we come in peace ก็คือ peace ตัวเนี้ยแปลว่าสันติสุข เพราะฉะนั้นเรามาแบบสงบสุขไม่ได้มาทำร้ายใคร แต่ว่าอย่างที่แม่บอกอะว่า มาเหมือนจะมายึดครองเมืองเขา
ใช่
อืม เนาะ
โอ โอเค
Come on, Drax. Seriously, dude?
นั่นไง
No, dude.
แม่ได้ยินอะไรที่
จะแม่ฟังทันแค่ seriously dude จริงเหรอวะ
ใช่ดูดดูดคืออะไรคะดูดดูด dude
Dude ถ้าเกิดเท่าที่แม่ถ้าเกิดเท่าที่เลิกคิ้วเข้าใจนะจะเป็นอารมณ์แบบว่าเรียกเพื่อนผู้ชายอะ
ใช่เหมือน
Dude
bro เหมือน bro เหมือน bro เหมือน
Dude เออ
brother อะ bro
จริงอะ เฮ้ยจริงดิ
dude เออเฮ้ยจริงดิเฮ้ยจริงดิมึงอะไรอย่างเงี้ย
อะไรประมาณเนี้ย <chuckles> อุ๊ย
seriously dude
ทำแบบนั้นทำไมอะไรประมาณอารมณ์ประมาณนั้น
แต่ว่าก่อนหน้าที่เราจะได้ยินคำว่า seriously dude นะคะ เราจะได้ยินคำว่า come on Drax Drax น่าจะเป็นชื่อนางปะใช่ไหมเออ่
ใชๆ Drax คือชื่อพี่บิ๊กเบิ้ม
ชื่อไอ้คนเมื่อกี้อาจจะบอกว่าแบบจะบอกว่าใช่ไหมก็ไม่ได้อีกเพราะดูแล้วใช่
เออ
<chuckles>
โอเคแม่ไม่ต้องอัปแล้วเออ
แอปตอแหล เออแบบเขาบอกว่าอะไรนะเมื่อกี้อะไรนะเอาอีดอกลืม
Come on Drax seriously dude อา
อ๋อ come on Drax come on Drax แบบแปลว่าอะไรแม่ come on
Come on Come on ในบริบทนี้เนี่ยถ้าท่านเลิกคิวเดานะก็จะแบบเฮ้ย
อืม
<chuckles>
เออเป็นแบบเฮ้ยทำไรวะแม่งอะไรอย่างเงี้ย
อารมณ์แบบ เออ
เออมึงทำอะไรเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย เฮ้ย Drax เออเอออะไรประมาณนั้น
อืม แต่ถ้าเกิดเป็นเพลงในคุกกี้เสี่ยงทาย Come on come on come on baby อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือชวนมาชวน
นะมันเหมือนให้กำลังใจแบบเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยอย่างงี้แบบน่ารักๆใสๆแต่นี่ผู้ชายคุยกัน
อาจจะชวนมาเต้นชวนมาทำอะไร อา
Come on Drax seriously dude แน่
<chuckles>
เนาะไปต่อ
อืม
แม่เมื่อกี้แม่เห็นเป็นภาษาคนเปล่า
ไม่อันนี้บอกตามตรงว่าไม่รู้ว่าคืออะไร
ไม่ ไม่รู้เหมือนกันฟังแปลไม่ออกแต่คิดว่าน่าจะเป็นภาษาที่เขาใช้พูดเอ๊ะ
เอเลี่ยนภาษาเอเลี่ยน <chuckles>
อืมใครเป็นคนกำกับ
อา from director James Gunn ก็ต้องเป็นคุณ James Gunn
James Gunn ใช่
อาแต่ นะแม่เริ่มเห็น
Don't forget.
แบบความวายป่วง
อะไรนะแม่
โทษที <chuckles> เมื่อกี้พูดแล้วเขาพูดซ้ำนะคือแบบเริ่มเห็นแบบอารมณ์ของความวายป่วงของหนังเรื่องนี้แล้ว <chuckles>
เอาจริงๆมันคือหนังตลก
เออคืออี Guardians of the Galaxy มันจะเป็นแบบอารมณ์แบบฮาอะเนาะตลกหนังตลกแอกชันอะเนาะ
เออแต่ก็มีความแบบ <clears throat> แต่ฉันร้องไห้นะ
เออ อุ๊ย
ฉันน้ำตาไหลนะฉันเช็ดน้ำตาสักพักเลย
อาเมื่อแต่เมื่อกี้เหมือนจะไม่ได้ยังไม่ได้ยินที่น้องผู้หญิงพูด
นั่งเหมือนไม่ได้พูดอะไรปะหรือพูดหรอ
ไม่รู้ๆ
เออไปเถอะ
อาไป
Where we came from.
อ๋อ <clears throat> ผู้หญิงพูดจริงด้วยอ่ะย้อนนิดนึง
Don't forget.
Don't forget นี่ <clears throat> อย่าลืมนะ
อ๋อมันก็จะเชื่อมกับ Where we came from don't forget
ใช่ ประโยคต่อไปไงใช่ไหม
where we เออ
Where we came from.
นี่ไงไอตัวนี้มันถูกเปลี่ยนสภาพใช่ไหมอ๋อแม่ไม่โอ้ฉัน
ไม่รู้แม่
spoil ไม่ได้
เฮ้ยสปอยล์ <chuckles> อ้าว
Don't forget where we came from ก็คือกว่าแต่ละคนจะมาอยู่ณจุดเนี้ยมันน่าจะไม่ได้มาเป็นตัวพวกนี้มาก่อนคิดว่าคือนี่บอกเลยไงไม่ได้ดูภาคหนึ่งภาคสองก็เลยแบบไม่รู้
แต่ว่านิ่งเข้าใจว่าคือกว่าที่จะมาอยู่จุดนี้ได้เนี่ยเราผ่านอะไรด้วยกันมาอะไรอย่างงี้ไหมเราเริ่มต้นมาจากยังไงอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
แต่ก็ไม่ อืม แม่ต้องไปดูแต่ฉันนะคิดต่างฉันคิดต่างแต่ว่าถ้าเกิดคิดต่างคือ
อา อาโอเค
spoil เลยไม่ได้เผื่อแบบบางคนไม่ได้ดู
อุ๊ยไม่ได้ใช่ไหมอาโอเคๆเชื่อแม่เชื่อ
โอ้ เพราะว่า Where we came from มันก็คืออีตัวนี้ตอนที่ก่อนจะมาเป็นตัวนี้ตอนเด็กไงแม่เห็นใช่ปะ
แม่
Where we came from มันจะเป็นไอตัวนี้ตอนเด็ก
อ๋อ
เนี่ยนะเนี่ย
อ๋อ โอ
Where we came from.
้
นี่
อุ๊ยแม่สปอยล์หรือเปล่าเนี่ยโอเคๆเดี๋ยวไปแอบดู
ไปดูเอง อืม
โอเค
We have been running.
แม่ได้ยินว่าอะไร
We have been running
We have been running ทำไมถึงใช้ present perfect continuous
แสดงว่าเขาอะวิ่งหนีมาโดยตลอด3ภาคเหรอหรือยังไง
ใช่เขาหนีเขาเหมือนแบบวิ่งหนีวิ่งไล่เหมือนหรือวิ่งตามอะไรมาตลอดตั้งแต่อดีตจนถึงตอนนี้และในช่วงเวลาที่เกิดขึ้นตั้งแต่อดีตจนถึงตอนเนี้ยเกิดขึ้นตลอดทุกๆวันต่อเนื่องแบบ continuous เขาก็เลยใช้ we have been running
เออคือหมายความว่าณปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่หยุดวิ่ง
ยังไม่หยุดยังทำทางทำอยู่ยัง run อยู่
ก็คือตั้งแต่อดีต
ใช่แต่เราไม่รู้ว่าจุดเริ่มต้นมาจากไหนแต่ว่าเกิดขึ้นในอดีตแน่นอน
อ๋อโอเคๆ
เป็นแบบ นี้
That's why we have been running อืม
แต่ถ้าเกิด สมมติ แต่ถ้าเกิดสมมุติแบบในอดีตเหมือนกันตอนนี้ก็ยังทำอยู่แต่ช่วงเวลาที่เกิดขึ้นน่ะวิ่งบ้างไม่วิ่งบ้างเหมือนหยุดไม่รักษากาแล็กซี่อย่างเงี้ยก็จะใช้แค่ we have run จะใช้แค่ present perfect simple แต่ถ้าเกิดแบบช่วงเวลาเดียวกันทำแบบต่อเนื่องเลยนะก็จะต้องใช้
อ๋อ
present perfect แล้วเพิ่ม continuous เข้าไปเป็น we have been running
อุ๊ย โอเค get it
เลิศ
พี่จาไม่อธิบายเคลียร์มาก
อยากรู้รายละเอียดไปเข้าอ่านในเว็บ www.baaneng.com มี
ขายดีค่ะขายเก่งมากค่ะอะไปต่อ
ไปต่อ
Our whole lives.
ฮะ Our whole life
อ๋อก็คือ we have been running a whole life
Our whole life
อ๋อ our whole life อ๋ออันนี้คือประโยคถัดไปแล้ว
our our อะแสดงความเป็นเจ้าของอะ our อะแม่
อุ๊ยตาย อ๋อ
our whole life แบบ
โอ เคๆ our
ในชั่ว ชีวิต
whole life อ๋ อ
our whole lives our อะ O U R ไม่ออกเสียง our มันนอกมันนอก
โอเค
our whole life
อุ๊ยตายนี่ถ้าไม่ได้พี่จาเม่ก็คือคิดว่า we have been running a whole life แล้วนะเนี่ยก็คือฉันวิ่งหนีมาตลอดชีวิตฉันอะไรแบบเนี้ย
Our น่าจะ our เพราะว่าอะจะไม่ออกเสียงแบบ our ไงอะก็คือแทบจะไม่มีเสียงอะ
อ๋อ
เวลาถ้าจะพูดอะใช่ไหมนี่เราได้ยินเสียงอะ
โอเคๆ อา
สักอย่างอืม
โอ
Pete, I'm done running.
อ่า คำแรกไม่ได้ยินแต่ว่า ประโยคต่อไปก็คือ I'm done running
ใช่ตอนแรกนางเรียกชื่อผู้ชายเมื่อกี้ไงไอ้คนหล่ออะ
อ๋อ อ๋อปีเตอร์เหรอ
มา ปีเตอร์เนี่ยนี่คือ nickname ของฝรั่งเวลาที่ฝรั่งเขามี
อ๋อ
nickname เขาจะเหมือนพูดชื่อจริงแบบสั้นยกตัวอย่างเช่นผู้ชายชื่อปีเตอร์เขาก็เรียกว่าพีท
อ๋อ
ผู้ชายชื่อนิโคลัสก็จะเรียกว่านิก
อ๋อโอเคเพราะว่าคุ้นๆอยู่ว่าตัวเอกอะชื่อปีเตอร์แต่ว่าเรียกพีทก็เลยไม่แน่ใจว่าใครวะ
ใช่ใช่ ใช่ อย่างเช่น
อ๋ออย่างงี้นี่เอง
ผู้ชายชื่อโรเบิร์ตแฟน ฉันเคยมีแฟนชื่อโรเบิร์ต ก็จะเรียกว่าร็อบ
Rob อ๋อ
นึกออกไหมร็อบอืม
โอเคในที่นี้ก็เลยเป็นพีท
ใช่เหมือนผู้หญิงอะซูซานอย่างเงี้ยซูซานชื่อซูอืม
อา โอเค get ค่ะไป
เออก็เวลาเราไปเมืองนอกเขาก็เลยจะบอกว่าชื่อเล่นเราอะชื่อตอแหลเพราะเขาไม่มีวัฒนธรรมการเรียกชื่อเล่นแบบชื่อประหลาดใหม่ๆขึ้นมาเลยไงนึกออกไหม
ชื่อตอนไหน
อย่างอีฉันชื่อวันฉัตร อีฉันชื่อวันฉัตรชื่อเล่นชื่อเจมส์อย่างเงี้ยค่ะ ฝรั่งก็บอกว่าเออ it's not your real nickname กูบอกว่า so whatever
<laughs>
หลังๆก็เลยไม่ค่อยบอกฝรั่งว่าชื่อเจมส์ก็เลยบอกว่าชื่อวัน เรียกตามฝรั่งเพราะว่าเราแบบ into แบบ British culture ไปแล้ว ไปต่อแม่
ไป
ไม่จบสักทีดอกจะ20นาทีแล้ว <laughs> นาทีเดียว
<chuckles>
We'll all fly away together.
อุ๊ยอันนี้บอกเลยว่าฟังไม่ออกอุ๊ย
ย้อนได้ไหมนิดนึงได้ไหมดอก
ฟังไม่ออกฟังไม่ออก
เผลอเลอเหมือนกันหรือไม่ได้ตั้งใจฟังเหมือนกันขออีกรอบหนึ่ง
We'll all fly away together.
We love flying away together.
อา วันฉัตร ขอโทษได้ไหมขอพักแป๊บหนึ่งได้ไหม
ได้ ได้
ต้องเข้าห้องน้ำด่วน
อ่ะไปมึงไปก่อนเดี๋ยวกู react ต่อ ไปก่อนได้ โอเค มาต่อนะคะ We love flying away together หมายถึงแบบ ตามหลัง love อะค่ะ มันจะต้องเป็นการกระทำ เพราะฉะนั้นหนูจะไม่สามารถใช้แบบแค่คำว่า fly เฉยๆ เพราะว่ามันจะไปซ้ำเป็น verb ซ้ำกันกับคำว่า love หนูก็ต้องใช้เป็นแบบ we love flying ก็ทำให้เป็น gerund เป็นคำนามไปซะ ว่าแบบการบิน flying away together อย่างนี้ เก็ตไหมเออเลิศนี่ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ อ่ะ ไปต่อค่ะ เดี๋ยวรอแม่เลิกคิวมา
One last time.
One last time. We love flying away together เหมือนแบบเราชอบที่จะแบบบินไปไหนมาไหนด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ One last time แบบเป็นอีกครั้งสุดท้าย เราจะไม่บินแล้ว one last time ครั้งสุดท้ายแล้วนะ นี่
Into the forever.
On.
อ้าย Into the forever, into the forever ไปสู่ในแบบห้วงจักรวาลที่แบบไม่รู้จบ forever ก็คือจักรวาลไง นางใช้แทนแบบเหมือนแบบอะไรที่มันไม่รู้จบอะ แทนคำว่า into the forever อะไรอย่างงี้ หรือเปล่า เนาะใช่แหละ
Forever. And beautiful sky.
In beautiful sky นี่แหละ ฉากนี้แหละทำให้ฉันร้องไห้ ฉันบอกเลยนะ ว่า in beautiful sky เนี่ย ฉันร้องไห้ น้ำตาไหลพราก เพราะว่ามันเศร้าจริงๆมันมีฉากเศร้า เนาะมันจะมีฉากเศร้าแทรกขึ้นมา เนาะ In beautiful sky.
We Are
แม่สังเกตไหมคะ ไอตัวที่เป็นไม้ไม้อ่ะ ไอตัวไม้อ่ะ ไอตัวเนี้ยนะคะ นางบอกว่า we are Groot จริงๆอ่ะ สังเกต ถ้าหนูสังเกตเวลาที่ฝรั่งเขาตั้งชื่ออ่ะเขาจะตั้งชื่อตามลักษณะ อย่างเช่นไอตัวเนี้ยมันเป็นลักษณะคล้ายๆกับรากไม้ใช่ไหมรากไม้ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า root ก็เลยบอกชื่อเป็น Groot นึกออกไหมมันจะมีอีกตัวหนึ่งชื่อ Nebula อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะนึกออกใช่ปะเพราะว่าลักษณะของนางเป็นเหมือนแบบชื่อ Nebula หรืออะไรสักอย่างนั้นเป็นชื่อกาแล็กซี่ป่ะไม่รู้จำไม่ได้เลยตั้งแต่ม.ต้นเนาะเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาตั้งชื่ออะค่ะ หนังฝรั่งอะเขาก็จะมักจะตั้งแบบเนี้ยประมาณเนี้ยให้มันอ้างอิงจากสิ่งที่มันเป็นนึกออกไหมคะแม่ประมาณนี้เนาะเลิกคิ้วยังไม่มา <laughs> ต่อค่ะจาเมต่อ Guardians of the Galaxy Guardians ตัวเนี้ยค่ะ เป็นคำศัพท์ที่แปลว่าผู้ปกครอง ผู้พิทักษ์อะไรประมาณนี้ Guardians เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้มันมีหลายคนเขาก็เลยเติม s เข้าไปด้านหลังนะคะ of the Galaxy นะคะ Volume 3 เป็นภาค 3 นะคะนั่นแหละ เดี๋ยวต้องหากลับย้อนกลับไปดูภาค 1 ภาค 2เพราะรู้สึกว่าเออสนุกละนะ
And we'll kill anyone who gets in our way. No. Not.
อุ๊ยแรงมาก ประโยคนี้พูดเร็ว อะไรสักอย่าง kill anyone who get in our ways อะไรสักอย่าง
And we'll kill anyone who gets in our way. No.
I will kill anyone ใช่ไหม I'll kill anyone who gets in my way ฉันจะฆ่าทุกคน ใช่ไหม anyone ก็คือใครก็ได้ ไม่ใช่ทุกคนสิ I will kill anyone ฉันจะฆ่าใครคนไหนก็ได้ ใช่ไหม I'll kill anyone who gets into my way อ่ะแม่มาละ
แล้ว
แม่มา
<coughs> ขออภัย <chuckles>
แม่หนูอยากให้แม่ฟังอันนี้ ประโยคนี้
อันไหนคะ
นี่แม่เตรียมนะ ตั้งใจเลยนะ เพราะมันฟังยาก
And we'll kill anyone who gets in our way. No.
<chuckles> ได้แค่นิดเดียวอ่ะ I'll kill anyone who ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด our way
อ๋อใช่ เมื่อกี้ฉันฟังผิด เมื่อกี้ฉันบอกว่า in my way ต้องเป็น in our way
อ่า
ก็คือ I'll kill anyone คือฉันจะฆ่าใครก็ได้ใช่ไหมอีหน้าไหนก็ได้ who gets in our way
อ่า
get in ก็คือแบบที่เข้ามายุ่งกับเราอ่ะ เข้ามาสมมุติเรากำลังจะไปต่อสู้ ใครที่มาขัดขวางการต่อสู้ who gets in our way อย่างเงี้ยก็ฆ่าเลย
อืม
เออ
โอเค get in
get in แปลว่าเข้ามาแทรกเข้ามาขัดอะไรเงี้ยค่ะ
เข้ามาเออ
get in ก็คือเข้ามาเหมือนจอยอะอารมณ์ประมาณนั้นนะเหมือนไม่ได้จอยสิแบบเข้ามาเสือกอะอารมณ์แบบเข้ามาเสือกเข้ามาแบบแจ่นแหลนอย่างเงี้ยอืม
โอเคค่ะ
Kill anyone.
Kill a few people.
Kill
I'll kill anyone and ตึ๊ดๆๆ <chuckles> ไม่รู้เรื่องแล้ว แม่
Anyone who gets in our way.
No. Not kill anyone.
Kill a
อ้อ
Not kill anyone เพราะว่าเมื่อกี้เรา
Not
pause แล้วมันไม่มีได้ยินคำว่า not ก็เลยต้องย้อนนิดนึง not kill anyone เห็นไหมปีเตอร์พีทเป็นคนหล่อและยังใจดีอีก เห็นไหมหล่อและยังใจดี not kill anyone ว่ะ ห้ามฆ่าใครเลย
ก็คือ เออจะไม่ฆ่าใครเออ
ส่วนอีนี่เป็นไง อ่ะ ขอย้อน1วิ
Not kill anyone.
Kill a few people.
Kill no people.
นางต่อรอง
อันนี้ฟังไม่รู้เรื่อง
kill few people
<chuckles> อ๋อก็คือเหมือน
จาก kill anyone ขอต่อรอง
เหมือนกำลังเถียงกันอยู่ว่าขอฆ่าสักหน่อยได้ไหม
ขอฆ่าสักหน่อย สัก 2-3 คน few people
มันต่อรองได้เหรอวะ
People.
Kill one guy, one stupid guy who no one loves.
I kill one guy one stupid guy <chuckles>
สรุป ขอฆ่าคนเดียว ฆ่าคนที่โง่ stupid guy แรงมาก เหมือนด่าพระเอกเลย
เออ
จริงๆมันมี story มานะคะ อันเนี้ยมันมี story มาที่ทำไมเขาถึงต้องพูดคำว่า stupid guy
อ๋อโอเค
ต้องไปดูเอง
Who no one loves.
Now you're just making it sad.
อันนี้เริ่มไม่เข้าใจแล้วแม่คืออาจจะพลาดตรงไหน ไป
Now you're just making it sad.
เดี๋ยว
Kill one guy, one stupid guy who no one loves.
One stupid guy who know I lost ก็คือนางเคยแพ้ไอ้
Who know
stupid guy คนนี้
ไม่ไม่ไม่
เหรอ
Who know in love
Who know is love โอ๊ยตายฟังผิดหมดเลยนะเนี่ย <chuckles>
In love in love แบบเหมือนแบบกำลังแบบ in love ไง เพราะอีผู้ชายคนนี้มันไม่ยอมลืม เน่ไม่ปล่อย ไม่ปล่อย
อะสปอยล์อา
ไม่ปล่อยเป็ด เออ นะ เพราะนั้น พอมันพูดเสร็จปุ๊บ อีผู้ชาย อีพีก็เลยบอกว่า
Now you're just making it sad.
You just making it sad
เธอทำให้เรื่องมันเศร้าขึ้นเหรอ
อันนี้เรื่องมันเศร้า เพื่อ เหมือนด่าเนี่ยเห็นไหม
เพื่อ
stupid guy คืออีนี่ถูกไหม
เออ <chuckles> อาโอเคๆเออ
อ่า จบ นะ เลิศอยู่นะว่าแบบเห็นไหม
เออก็คือหลังจากแม่ไปดูแล้วแม่คิดว่าไงเรื่องนี้น่าดูไหม
trailer หนัง ฉัน ไปดูเลยก่อนที่ฉัน spoil มากกว่านี้ trailer หนัง2นาทีตอนนี้จะครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ
โอ้
<laughs>
เยอะไปอีกเออ
เอางี้แล้วกัน
ค่ะ
พอหลังจากที่เราโพสต์คลิปนี้ออกไป ถ้าเกิดน้องๆคนไหนอยากจะแบบให้เรา เขาเรียกว่าอะไรให้เราเล่าเรื่องราวของ trailer หนังเอาแค่ trailer พอเนาะเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติให้เราไป react หนังอีดอกลิขสิทธิ์บานเบอะเลยเนาะไม่มีปัญญาจ่ายนะคะเดี๋ยวคลิปปลิวนะคะ
เอา เอาจริงๆแค่ trailer ก็ได้คำมาเยอะเลยนะคะพี่จาเม่เนี่ยระดับ beginner อย่างเลิกคิ้วเนี่ยก็คือ
ไม่ฉันว่าเธอเป็น
ฟัง
intermediate ค่ะอย่ามาแอ๊บแบ๊วว่าเป็น beginner เลิศ
เออ <chuckles> ก็คือแบบฟังอะไรอย่างเงี้ยอะพอฟังได้แต่ว่า อาจจะไม่100%ทั้งประโยคก็คือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากฝึกภาษาอังกฤษเนี่ยมาฝึกกับพวกเราได้เดี๋ยวพวกเราจะมีคลิป
ไม่
react ออกมาเรื่อยๆนะ
พยายามจะทำพยายามจะทำเพราะว่าอันเนี้ยมันไม่ต้องตัด เพราะเป็นคนขี้เกียจเนาะ
อา โอเค เออ
เรื่องหน้าเรื่องอะไรกระซิบบอกได้นะคะเจใจอะ
ใช่ ไลก์
ใจอะ
กดไลก์กดแชร์คอมเมนต์ให้พวกเรารู้ว่าเพื่อนๆอยากให้พวกเรา
ทำ
react เรื่องอะไรหรือไม่อาจจะเป็นเพลงก็ได้ หรือว่าจะเป็นพวก บทความพัฒนาตัวเองภาษาอังกฤษบทความภาษาอังกฤษง่ายๆแบบนี้ให้พวกเรา
อ๋อเป็นแบบพอดแคสต์อะไรงี้เหรอแบบไม่ต้องเอายาวนะคะเพราะเนี่ย2นาทีคือครึ่งชั่วโมงเพราะฉะนั้น
ใช่ <coughs>
ไม่ต้องยาวไอ้อีที่แบบจะให้แบบแปลให้ฟังแบบ1ชั่วโมงคือแม่มีเวลา1วันหรือเปล่า
โอเค <chuckles>
เอาสั้นๆพอเนาะ
ได้ ถ้ามีไอเดียอะไรยังไงก็บอกพวกเราได้เลยพวกเราจะผลิตคอนเทนต์ดีๆให้เพื่อนๆรับชมรับฟังกันนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อืม
BaanEng ของพวกเราด้วยเนาะถ้าใครสนใจคอร์สพี่จาเม่เนี่ยก็สอบถามพวกเราเข้ามาได้เลย
อย่าลืมแม่เรามีเว็บไซต์ค่ะเราน่าเชื่อถือขนาดไหน เราทำเว็บ www. อะไรคะ
baaneng.com ค่ะ B
baan
E N G
.com
.com โอเคฝากติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เลิศ นะ ไปแล้วแม่ไปแล้วสวัสดีค่ะวันนี้เนาะพอแล้วเหนื่อยพอจบบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ